2.5 เขาว่าเครื่องแรงมันจริงไหมไม่รู้ แต่ที่แรงจริงๆ ก็คือสีของรถนี่แหละนะคะ แดงจี๋เลยพี่จ๋านะคะ เห็นแล้วแสบมากๆเลยนะคะผ่อน 2,999 บาท 2,999 บาท ย้ำอีกที 2,999 บาท นาน 1 ปี หลังจากนั้น 5,700 ตลอดสัญญา ออกรถ0บาท กระบะอะไรผ่อน 5,700 กระบะเชฟนี่ไง มาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่อง 2.5 เน้นเดิมโรงงานเดิมหมดทุกอย่างน็อตไม่ขยับเลยนะจ๊ะ ฝากระโปรงไม่เคยขยับอยู่พี่น้อง หมายถึงน็อตข้างใน กระจังหน้าสวยๆ คันนี้ได้เป็นแม็ก CE8 มันปะ CE8 เนี่ย CE8 สวยๆ ไปหนึ่งชุด smart cab เปิดได้ขึ้นก็ง่ายลงก็สะดวกนะจ๊ะ ภายในเลขไมล์60,000หน้าจอ 7 นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูท้ายกันบ้าง นี่ท้ายสวยๆวัยรุ่นใช้งานนะคะหลบป้ายต่อป้ายไทเท แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ใส่มาเพราะว่าเป็นวัยรุ่นใช้งานนั่นเอง รถยังไม่ได้เก็บงานเดี๋ยวเก็บให้ใหม่แน่นอน ใครไม่เชื่อว่าใหม่เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวส่งได้เลย ใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำแสถึงที่ส่งได้ฟรีถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ